กราบสวัสดีพี่น้องปอปายเบอร์สุภูสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาร์ตี้สว่างจ้าเด้อพี่น้องจ้าเมื่อนี้ก็ซุ่มแซวอยู่ที่บ้านของเอยซีพี่น้องจ้านะคะ วันนี้เพิ่นสิขายหมูก็เลยว่า เออ มากินอันเอออันหมูเฮงถามว่าได้ขายแล้วบ่ฮึจ้ะ <laughs> จักเขาสิว่าหรือว่าหรือว่าจังใดเด้อพี่น้องก็ต้องลุ้นกันแต่ว่าตอนนี้ก็คือบ่ได้ถ่ายเบิ่งดอกพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งอยู่ช่องบ่าวเอื้องัดประตู ประตูห้องเอ้ยนี่พี่น้อง <laughs> ลืมว่าลืมกระแจจ้าแต่ว่ากระแจอยู่นอกบัดนี้สุดท้ายแล้วงัดจนเมื่อยแล้วจังได้เห็นพี่น้องเอ้ยนะคะ อืมงัดจนเมื่อยแล้วก็เห็นกระแจเออไปพี่น้อง ไปเบิ่งทางในว่าเฮาซุ่มแซวอะไรกันยังไงนะจ๊ะเอ้าเข่ายังคือสมัยเฮียอยู่บ่องนี่หืพี่น้องคือมาเฮียอยู่บ่องนี่ซีแล้วผัดมาเฮียยังอยู่บ่องนี่จ๊ะอืมมาพี่น้องเอ้ยมาอีกแล้วบัดนี้อืม <laughs> มาจ้ะพี่น้องขายเด้อจ้ะอยากขายจ้ะอยากขายพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็เยอะอยู่นะจ๊ะไปสิเมาก็เมาหลดเด้อโอ้มีแต่พะโล้มื้อนี้ครับบ่ได้เฮ็ดลาย
ถ้าว่าสีนั้นแบบจอบกับพัน
เจ้ากระพันมือบ่เฮ็ดพะยากอันนี้ก็ได้
เมิดว่าได้สั่งเขา
ข้าวเบิดจ้า
ผักเขาไหม
อืม ถ้าข้าวไหม้ถ้ากินข้าวไหม้เด้อพี่น้องตอนนี้ก็กินข้าวพะโล้ไปก่อนจ้า
เจนี่ผู้ใดจะเทียบข้าวผัด
นาน
เฮ้ยเฮ็ดกินเองจ้าเฮ้ยในเงินก็มีอยู่
บัดมือมีน่ะบ่ได้อยากซื้อบัดมือบ่มีแล้วเฮ็ดตีถาม้
เอ ยกันว่าคันว่าอยากเห็นมื้อนี้กันเล่ากับเทียแล้วคันเมาจะกเมาก็จะสิมาจะพัน
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
สิบส่งสิบส่ง
บ่
ยันฝนตก
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้รู้สึกว่านมขึ้นใหญ่ขึ้น
อ้าว
เฮ้ย
อืม
ไปเซิร์มมาใหม่เนาะ
สวัสดีจ้า
คอยไปเข้าวัดบ้านเท่านี้เมื่อวานนี่นมข่อยก็เลยเบ่ง
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวมือใหม่ก่อน
อืม อืมมือใหม่ก่อนมื้อนี้ละกินไข่พะโล้ก่อน
ได้สิพักจังสิให้โทรหา
อืม
บ่บ่บ่เข่ามันก็มีอยู่ในเฮือน
นั่น
นั่น
เออ
สันได้ขายสันได้ขายสิได้ขายสันเอื้อยไรสิได้ขายคันไว้สิเฮ็ดกินเองอีกนะ
เออ ฉันเมียอยากกดพ่อห้ามอยู่
เออ
เลย
เออซื้อกินกว่าไข่พะโล้นี่
เลิกเข้าก็ไว้คายก็คือกินมันง่าย
เออ เฮ้ยนะพี่น้อง
ก็ชวนหมู่ไปพาดกินอยู่เฮือนก็ได้ดอกถ้าก็คันคันซื้อคันนี้ผู้ซื้อให้กินก็ก
น่ะ เอิ
นนะดิ
อมาเฮ้ย
เลี้ยงไอ้น้อย
อืม
เลี้ยงก็ได้น้อย
ส่วนนี้ลอยล้อแห้งนะพี่น้อง
แม่สิเองนับเบิ้งไม่ได้จักทกเดี๋ยวนี้นะ
เมาได้ได้พี่น้องเอ้ย เฮ้ยมานับเบิ่งดูเฮ้ย
สิบห้าทุ่งจ้
เออ
สิบห้าหรอ
า
สิบห้าทงพี่น้อง
นี่กินเบิดบ่เดี๋ยวนี้นะ
แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่สองโมงขั้นแม่นแท้นะเพื่อสิลงไปขายแต่สิบสองคุณแต่ว่า <laughs> เพราะการงัดห้องพี่น้องเอ้ย
สรุปสุดท้าย
สุดท้ายลืมกระเจว่าอยู่ในนี่นี่พี่น้องโอ้ย
โบเมน
ฮะ
เจนนี่ก็เข้ามาสองลบแล้ว
<laughs>
ห้องอะไรก็ไม่ได้ถามแล้ว
แม่ไปกันยืมกุญแจเขาเจ้าอยู่ในห้างพี่น้อง
เออ
มันก็บ่เข้า
ก็เข้าใจว่ากระแจอันอื่น
อืม
อืม
<laughs> อยู่ในเนาะนะพี่น้องเอ้ย
ได้แล้วก็
และกันนี้ยังพกกับว่าในในพื้นเฮาพี่จักยานตัวเองกับว่าอยู่ในกระดาษเอาบ่ฮู้
แบมาแล้ว
อืม
เนาะ
อืม
ย่านนั้นนั่งตุ๋ยบ่เมื่อยอะไรก็ได้
อ๋อไม่จ้า
ได้พี่น้องเอ้ยใครพะโล้พี่น้องจ้าเมาเด้อพี่น้องเอ้ย
ตุ๋ยเอ้ย
อืม
แม่ถุงละเก้าบาทเก้าบาท
บอเธอต้องใส่บัตรกีหูน้
เพราะว่าที่โหดบารมี
สวัสดีจ้า ใบขี้โหดบะมี่กับบอใจเฮ้ยอาจทำที่ได้นะคะได้ได้กระบัดหนึ่งเด้อถอดจีรอพี่น้องจ้าสองเถาเพื่อนไปกล
กิโลแม่ไข่
นะคะ
เจ็ดสิบเลยเนาะ
ำอะไรคือเพิ่น
เจ็ดสิบ
ได้เจ็ดสิบเท่าไหร่
เจ็ดสิบเอ็ด
ได้เจ็ดสิบเท่าไหร่
เจ็ดสิบเอ็ดครึ่ง
เจ็ดสิบเอ็ดครึ่ง เจ็ดสิบเอ็ดครึ่งอืม
แจ็คว่าแจ็คว่าไว้เล่างวดนี่สิมาเจ็ดเจ็ดอีกบ่จัก
เอา
อีกแล้วบอก
เจ็ดสิบเอ็ดครึ่ง
อีกแล้วบอกเฮ้ย
แต่เจ็ดสิบเอสโตแล้วอีกครึ่งนึงน่ะได้จากที่บ่นับนะ
นี่ มีการ
อืม
เดี๋ยวนี้เจ้ามีอันนั้นเอ้ยโน่นอยู่บ่
มีการว่าเพิ่นนะ
ตามแล้วแนวเราจะได้อยู่ว่าเป็นนั่น
อืม
มาจ้ามาจ้าถุงละสามบาทสามบาท
จ้า
ไผสิอุดหนุนกิโลข่อยแน่เจ็ดสิบเอ็ด
จ้า
เฮ้ย
ครึ่ง
ทั้งทอดทั้งใส่ทั้งอันนี้ก็ยังคายโตเนาะ
อืม อืม
ต้นละห้าบาท
ตัวละห้าบาทเฮ้ย
ไผใส่ข่อยต้นละห้าบาท
อืมพี่น้องเอ้ยเป็นทอดจิรอจ้ะ
ข่อยไปคุดน่ะเจ้าเบิ่งกลัวข่อยสิได้อีกกลัวข่อยสิมาใส่ทีอีกกลัวข่อยสิมาทอด
อืม มีทั้งจิรอมีทั้งไข่พะโล้นะจ้าเหมาได้ค่ะ
อืมเมาได้เมาได้เขาเมามาอีเจ็ดในไรกิโล
เออ ฮะ
สิบ่ได้สิบ่ได้ไปคุดกิโลให้เขา
สิบ่ได้ไปพูดมาใส่บ่เฮ้ย
สิบ่ได้ไปคุดกิโลให้เขาบ่
เออ
มือไม่ก็เด้อพี่น้องก็ได้ตัวละห้าบาท
เออ มือไม่ก็ตามออเดอร์บ่เฮ้ย
ทำออเดอร์ได้สั่งมาก็ได้
เออ
มื้อนี้ก็บ่มีหยังพี่น้องมีทอดจิรอกับตำ
ตามข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นมาให้หมู่กิน
<laughs>
เป็นเพ้อไอ้เนี่ยตูมีมากเหอะเจ้า
อย่าแต่ได้มากเฮือนเด้อเว้ย
ใครจะมามาเพื่อเจ้าและตูนี่เป็นโทษเออใครจะมากล้าแต่ว่ามันพูดไปให้กูแก่มันก็แห้ง
เออ
เดี๋ยวนี้นั่นบ่จะเฮ็ดกุญแจ
เอามาเบิ่งกันพี่น้องนี่จ้าบนทอดจิรอนะจ๊ะตอนนี้ก็ออกแอกออกแอกอยู่พี่น้องเอ้ยอืมเออก็แนวนี้ก็
มื้อนี้กินซ้ำนี่ไปก่อนมื้อหน้าเฮาก็ไปกินใหม่
อืม มันน่าจะกินอันใหม่อ๋อเหยียบซะเนาะเฮ้ยอืมอ่ะเพิ่นขวบก่อนพี่น้องเอ้ยอืมไปพี่น้องไปเบิ่งจ้าเพราะว่าเนาะงัวพี่น้องงัวประหลาดพี่น้องงัวไอซีจะออกลูกใหม่เมื่อวานนี้เออนั่นอีหางด่างน้อยแพ่แว่อยู่นี่ละจ้าเออทายซีบากเอ้ยเอ้าทำไมเธอนอนแข่งแงงอยู่ตรงนี้ใกล้บอกพี่น้องอุ้ยใกล้พี่น้องคือมันอุลืดอยู่นี่พี่น้องเอ้ยงัวจ้าว่าเธอลุงว่าแม่วะว่าแม่จ้ามีนมหกเต้าไพ่เคยมีจ้าหกเต้าเลยนะจ้าพี่น้องอีน้อยๆนี่นะหกเต้าอันนี้แม่นางจ้าปีไก่ตัวปีไก่ตัวเพื่อนอันลูกเพื่อนอันตกน้องมาแล้วพี่น้องอืมอีนางหนาแว่จ้านี่นะอะโบ หกเต้าเด้อจ้าอีนางนี่นะหกเต้า อืมนี่ก็ใส่ได้เพิ่นได้สองโตแล้วพี่น้องจ้า อีนี่ก็แม่นจ้ายังอีกโตหนึ่งคือว่ายังสิได้ลูกอีกอยู่ อีนางนี้หกเต้าเลยนะจ้าทุกคน โอ้เนาะอีนางน้อยนี่ นะคะ หกเต้าคุณเด้อพี่น้อง อีนี่เด้สาวตัวผู้หรือตัวแม่นี่นะ หืม เป็นได้แล้วลูกฮ้อนบ่ลูกคือสาวอยู่งามงาบ ฮ้อนกับเข่าห่มได้ลูก
เธอผู้ชายน่ะแนมสันหมักสันแน่นอน
อีกแล้วบ่
ดูเลยค่ะ
<laughs> เอออีนางนี่หกเต้า
งัวขอนนมหกขวัญหก
หกขวัญ
จุกไร
อืม
ฮีน่ะก็ใหญ่ใหญ่อุฉันว่าฮีผู้บ้านน่ะมันจะติดเหลือง
<laughs> บอ
มึงแน่ผู้ฮีน่ะจุปุ้ย
อืม
ได้แม่เลย
ได้แม่จ้ะ
เนี่ยจะมาเศร้าแต่นาง
จักไอ้มันฮ้อนแดดบ่กันฮ้อนกับข้าวห่มได้ลูกเอ้ย
ลูก
อืมเห็นเนาะ อันตัวนี้นะอีแม่บ่นี่นะหรืออีผู้เออแม่
แม่ อันนี้ออกก็
เพิ่นก็ได้สองแม่แล้วพี่น้องเอ้ยยังอีกหนึ่งแม่
แม่นะพอท่านได้สมดอกเฮ้ยคันบ่ปล่อย
เอ้า
หากเพิ่นนั่นนั่นได้ลูกก็คือบ่ได้ลูกนางนั่น
ยังอึงตึงอยู่เนาะ
นางนะ
ยังเบ่งลีล้อแล้วเอ้าแล้วอีตัวนั้นได้ซะบ่มานบ่
ท่านได้มาของกระช่องปีฝ่ายหัวนั่น
ว้าว
เออ
ตายเขาเราว่ามันมาน
เดือนห้าผมมันจะครบสามปี
เออเออ
หักท้องโซนนั่นนั่น
อืมเพิ่นว่าเพิ่นมานแต่อีนางนั่นนะ
นี่เขา
<laughs> มันดีดซะเด้อ
โอ้แม่นี่นมนะฮะข้างละสามเฮ้ย
เฮ้ย ข้างละสามเต้า
หักตัวนี้นะมัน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 เป็นเป็นแว่นเป็นคือนั่นซื่อๆ
เออ
หักหานั่นนะเป็นจุกใหญ่
จุกใหญ่ ตายเลยเนาะ เออ
มันเออโอ๊ย หัวอะไร
หัวอะไรมีห้าหกเต้า
อะไรมีหกเต้า
แต่สี่เต้าเด็กอะแม่มันยังบ่อยากให้กินแล้วนี่นะดีดอยู่ไวไว
น้องมันมาทันห้ามเลย
อืม ไปพี่น้องเอ้ย ผู้สิมาเอาหมูมื้อนี้นะก็ว่าเป็นแนวใด
เขามาเอาหมูแม่ฟัน เขาจะเอาสามโตนี่
อืม มาพี่น้องมาเบิ่งหมูเพิ่นก่อน
สามโต มากินมัน
อืม
ปลาขี้หมูแม่บักแหลวกันบ่เหม็น
เออบ่ได้เหม็นได้
กินอาหารไทยแล้วบ่เหม็นมันจังเนาะ
อืม
อาหารแหลมทองนะขี้หมูบ่เหม็น
นอนอึกเลือกอีกเรียกอยู่พี่น้องเอ้ย
มองลิกลีนอยู่
มองลีหล่อ อืม บ่ว่าสิสวบหมดไก่
ไก่น่ะจะเข้าไปนอนเผาอยู่
อืมนอนถากิน
ไก่มันก็คือบ่เฮ็ดมันเข้าไปอยู่ได้ในใน
อืม ได้พี่น้องเอ้ย
หมูนี
ถ้าเขามาเอาหมู่ก็ยังบ่ได้มาอยู่นี่เดี๋ยวนี้นั่น
พ่อค้าน่ะเลื่อนไปวันเสาร์อีกแล้วพี่น้องแต่ว่าเขาสิมาเอานะมื้อแลงนั่นหมูคือเขาเอาไปเฮ็ดแม่พันธุ์สามโต
วันเสาร์อีกแล้ว อืม
แล้วเขาก็สิสั่ง
ไปสามตัว
สั่งเป็นน้ำหนัก
แล้วยังเหลือเท่าไหร่บัดนี้นะ
ก็เหลือเก้า
เหลือเก้า แล้วว่าวันเสาร์ สิมาเอาพี่น้องเอ้ย เมาหมูให้เราเนี่ยพี่น้อง <laughs> ไล่สดขายเออ
ไล่สดขายคือเจนนี่นะบ่ได้บ่
ถ้าก็เป็นเจนนี่แล้วบ่ได้บ่เฮ้ย
เจนซี่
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 อืม
สิไล่สดขายหมู
ไล่สดขายหมูพี่น้องเห็นบ่เขาก็ได้เป็นร้อยล้านอู้สอนเอ้าเอ้า
แม่มันอยู่ใ
อืม เอาไปเลี้ยงนะเฮ้ย
นางพญา
เอาไปเลี้ยงหน่อยกว่าเฮ้ย
อุ้ยน้ำมัน ตัวได้เขาเลือกมันนะ
สามตัว
สามตัวเข้ามาเบิ่งอ่ะตัว
เด็ตัวนอนอยู่
เข้ามาเบิ่งแล้ว
มาเบิ่งละ
เออ
หนึ่งแล้วก็ใช้
นี่ นี่นี่นี่
แล้วก็สองเลยนี่หนึ่งสองแล้วก็อันนี้
อืม
เออข่าวเป็นตัวเงี้ยวๆถ้าคนแบบนี้ก็งามมัน
อืม ตัวผู้
ตัวผู้นำ
ขี้ดื้ออันนี้นะมันสิได้ฮอดแปดสิบเก้าสิบโลอยู่ว่าอยู่
บ้าลอยเด้อนี่เด้อนี่
มันคือน้อยกว่าหมู่อีตัวหลอดนะ เออ
อีน้อยก็หมูนั่นเด้ตัวผู้นั่นมันรอดแต่เอามาทำอิฐ
เออ อืม อีนางนี่เนาะพี่น้องอืม
ตีหัวเพิ่นแล้วก็จะสร้างใส่เขา
นะคะนี่ก็ได้สินอนอือลือเอิงเลิงอยู่ในเบิ่งแน่เด้อ
หมูเออเน่านะโอ
อืม้
ยตีตัวเดียวกับเต้นน้ำอัพ
บ่เว้าแล้ว
อืม
ฮะ
อืมพี่น้องเอ้ย นี่ก็จักบดจักแดดจักรอยแดดจักรอยบดอยู่ดีแหละพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยกสิประชาสัมพันธ์เด้อ พ่อค้าขายหมู <laughs> มาซื้อแน่อืม แต่กาเนาะ ตอนนี้ก็ต้องการขายหมูอย่างเร่งด่วนจะพี่น้องจะไปสนใจหมูไปซื้อได้นะคะ เออ
ฮะ
อ่ะมีฮอลูกชิ้นใจบนบ่เดี๋ยวนี้นะ
อืมมาซื้อนี่มาเสียเนาะ
ซื้อแบบสำเร็จบอกเข้าซุกแล้วบ่
อันนี้ อันนี้สิเอามาลวกอีกเด้
เออ
เฮาบ่ได้ให้เขาอีนั่นให้
อืม
เฮาสิเอามาหั่นแล้วก็ลวก
จ้านะคะ
แล้วก็มีเบิ่งแหน่มะเขือพูน่ะงามเลย
มักถั่วพูโอ้ยกินกับป่นดอกเคยกินกับป่นกินกับลาบ
โอ้ยกินกับป่นก็แซ่บพู
ถั่วพูนะ
งามแล้วเด้พู
บอก อันว่ากินกับป่นกับอันนี้ได้อยู่
เฮาเฮาไปเก็บอยู่ในเรือนไอ้บัวมื้อเช้านี่
อันนี้หันได
อืมหลายหลาย
อืมเนาะพี่น้องกินกับลาบกินกับป่นน่ะแซ่บ นะคะ
กินกับตำบ่แซ่บบ่
จักคำบ่เคยกินกับต่ำนะ
อ้าวแม่นติเฮาก็ว่ากินกับตำเองแซ่บ
อืม อืม
กับป่นกับหยังก็แซ่บคือกัน
นี่สอนโคกงามนี่พี่น้องเบิ่งดีกว่าโคกงามจ้ะ
อืม อบ
ทุกวันนี้น่ะใส่โคกตัวนี้นะคะตำแซ่บบ่แซ่บก็ต้องใส่จ้ะ
ง่าย แซ่บ
แซ่บ
ที่บ่แซ่บมื้อนั้นนี่ปลาแดกตัวนี้นี่นี่เว้าก็เว้าได้อันนี้สุหาว่าซั่นว่าสิมันคล้ายๆข้าวต้มเองล่ะขวดมันนั่นปกติเราซื้อถ้าขวดใหม่ๆว่ามามันสิแก๊กเนาะ
อืมมันสิแก๊กๆอืม
เออแม่นมันสิแก๊กๆเฮาก็เฮาก็ว่าอยู่ก่อนเฮาสิใส่มื้อเฮาก็เว้ากับนางอยู่กลิ่นมันคือแปลกๆเฮาว่า
อืม
เฮาเว้ากับนางนะ
เป็นตาอย่าคือปลาแดกให้เฮาเนาะเฮ้ย
อืม บัดนี้เอามาน่ะขวดนั่น มันผัดคล้ายๆแบบว่าเขาล้างเอาขวดนะเว้าก็เว้าอันนี้เราบ่ได้เว้าเขาหรอกเนาะ
อืม อืม
อากาศที่เราซื้อมาเออ
เฮาเคยกินก็บ่ได้รสชาตินี้หั้นเด้พี่น้อง
เรา เอ อ ก่อนหน้านี้ที่ซื้อมาแล้วก็กับที่ปานีซื้อมาน่ะมันก็รสชาติมันก็ยอมยอมรับว่ามันแซ่บตำก่อนหน้านี้นะ
อืม
อืม บัดนี้ไปซื้อมื้อน่ะเอ้าเฮาเฮาก็ยังว่าเฮาก็เว้ากับนางว่าเอ้าเขาต้มเองว่ะ
อืม
รสมันคือมันคือกลิ่นแบบแปลกๆเฮาว่า
แบบปลาแดกไห้เฮาเลยนะพี่น้องแบบปลาแดกใส่ห้ำเฮาเลยนะ
เออ แล้วก็ฝามันนั่นคือมันเปิดแล้วนะปกติถ้าปลาแดกมันอีใหม่ฝามันเฮามาเปิดมันก็ต้องสิแก๊กเนาะ
อืม
มันก็ต้องดังแก๊ก
ได้พี่น้องเอ้ยไม่ใช่จิรอตัวนะเฮ้ย
เอ้ยยังว่าลืมน่ะเคยแกะในกฐินเอาไปแกะในกฐินน่ะนะเฮ้ย
เฮ้ยพี่ จ้า
อืม
นี่จิรอพี่น้องจ้าได้ประมาณเจ็ดสิบตัวครึ่งนะคะ
แซ่บๆได้ลองชิม แต่ถ้าเราพูดรสดีได้
ขออนุญาตซีมนะคะบ่ทันได้โฮโลดีได้นี่
บ่ได้กรอบปานใดแต่ว่าก่อนที่เฮาทอดเฮาใส่อยู่
คันเทาะ คันทอดน่ะสิกินอยู่อันนี้นะคันขั่วน่ะคันบ่กิน
แซ่บเพราะว่าทอดเฮาบ่ได้ทอดกรอบปานใดดอก
อืม อร่อยเลิศกับคุณลีดจ้ะ นะคะ ไปพี่น้องจ้าเสียมลาพระจากแล้วก็ติดตามคลิปหน้าจาก
จ้าสวัสดีเด้อจ้า
ทุกช่องกันแล้วกันพี่น้องจ้าไปและสำบายดีจ้า
นั่งอยู่ไป